นี่คือปณิธานเพียงไม่กี่พยางค์ ภูมิปัญญาแห่งเมือง เชื่อหรือไม่ว่าอยู่เบื้องหลังความสำเร็จอันมีที่มาจากปัญหาความแออัด มลพิษ ขยะล้นเมือง น้ำเน่าเสีย สาธารณภัย หรือแม้แต่วิบัติภัยจากธรรมชาติ ซึ่งนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ล้วนส่งผลต่อสุขภาพของคนเมืองที่มีมากกว่า ห้า ล้านคนในปัจจุบัน เมื่อศูนย์กลางของประเทศประสบปัญหา ซึ่งต้องการองค์ความรู้และความเชี่ยวชาญในสหวิทยาขั้นสูง สถาบันทางการแพทย์เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศ จึงต้องเข้ามามีส่วนร่วม แก้ไข และวางรากฐานเพื่อขับเคลื่อนเมืองเคียงคู่ขนานไปกับความยั่งยืนในสุขภาวะที่ดีของคนเมือง เพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช วาระที่ทรงครองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม กรุงเทพมหานครจึงจัดตั้งมหาวิทยาลัยกรุงเทพมหานครขึ้น ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้รับพระราชทานนามจากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเป็นมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช อันหมายถึงมหาวิทยาลัยแห่งพระราชาผู้ยิ่งใหญ่ลำดับที่เก้า สถาบันบ่มเพาะองค์ความรู้ภายใต้การกำกับดูแลของกรุงเทพมหานครที่มุ่งเน้นผลิตบุคลากรเพื่อปลดล็อกโจทย์ปัญหาสำคัญของคนเมืองให้ถึงแก่น ถูกต้อง และถูกทาง โดยมีพันธกิจที่สำคัญได้แก่ จัดการศึกษา พัฒนานวัตกรรม เพื่อตอบสนองความต้องการของเมือง อันจะนำมหาวิทยาลัยไปสู่ City University อันดับหนึ่งของอาเซียน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คลังความรู้อันเป็นหลักสูตรสำคัญที่เปิดสอนอย่างเป็นทางการประกอบไปด้วยสองคณะและสองวิทยาลัยได้แก่ คณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาล มีภาควิชาจำนวน สิบเจ็ด ภาควิชา หลักสูตรแพทยศาสตร์บัณฑิต และหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตปฏิบัติการฉุกเฉินการแพทย์ หลักสูตรแพทย์เฉพาะทาง และแพทย์เฉพาะทางสาขาต่อยอด ยี่สิบสาม หลักสูตร หลักสูตรพยาบาลเฉพาะทาง โดยมุ่งเน้นการเรียนการสอนทางด้านเวชศาสตร์เขตเมือง โรคของเมือง และเครือข่ายสุขภาพ ที่ได้มาตรฐานระดับชาติและระดับสากล คณะพยาบาลศาสตร์เกื้อการุณ เกิดจากประสบการณ์การจัดการเรียนการสอนอันยาวนานกว่า หกสิบ ปี ของการรวมวิทยาลัยพยาบาลวชิรพยาบาล เข้ากับวิทยาลัยพยาบาลโรงพยาบาลกลาง เพื่อมุ่งสร้างบัณฑิตพยาบาลให้มีทักษะการดูแลสุขภาพคนเมือง ซึ่งปัจจุบันมีการจัดการเรียนการสอนทั้งหมด หก ภาควิชา นอกจากหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิตแล้ว ยังประกอบด้วยหลักสูตรพยาบาลเฉพาะทาง เช่น การพยาบาลวิกฤต การพยาบาลผู้ป่วยแบบประคับประคอง และการพยาบาลผู้สูงอายุ นอกจากมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชจะสร้างบุคลากรทางการแพทย์และพยาบาลแล้ว ที่นี่ยังมีวิทยาลัยพัฒนามหานคร ที่จัดการเรียนการสอนระดับบัณฑิตศึกษา พัฒนาและจัดทำคลังความรู้เพื่อแก้ไข จัดการและพัฒนาเมือง เช่น การระบายน้ำ และการจัดการระบบขนส่งในเมือง และสนับสนุนการทำงานของกรุงเทพมหานครและเมืองทั้งในระดับชาติและนานาชาติ ไม่เพียงเท่านั้น มหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชยังสร้างโอกาสแก่ประชาชนทั่วไปทางการศึกษา และพัฒนาอาชีพชุมชนเมือง ด้วยการจัดตั้งวิทยาลัยชุมชนเมืองแห่งกรุงเทพมหานครขึ้น เพื่อตอบสนองความต้องการของชุมชนเมือง ซึ่งมีหลักสูตรเช่น การบริหารจัดการอาคารสูง เทคโนโลยีระบบราง และการศึกษาปฐมวัย
นอกจากนี้มหาวิทยาลัยยังมุ่งเน้นสู่การเป็นมหาวิทยาลัยคุณธรรม โดยคุณธรรมที่มุ่งเน้นก็คือเรื่องของจิตสาธารณะ ซื่อสัตย์และพอเพียง ซึ่งคุณธรรมทั้งสามประการนี้ มหาวิทยาลัยได้น้อมนำแนวพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชหรือในหลวงรัชกาลที่เก้าของพวกเราชาวไทยทุกคนมาเป็นแนวทางในการปฏิบัติครับ
เพื่อให้บรรลุเป้าหมายของการเป็นมหาวิทยาลัยแห่งเมืองอันดับหนึ่งของอาเซียน มหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช ได้ดำเนินการพัฒนาหลักสูตรต่างๆ ที่สอดคล้องกับทิศทางของการพัฒนาเมืองในอนาคต อาทิเช่น หลักสูตรนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และศูนย์ดูแลผู้สูงอายุครบวงจร โดยมีเป้าหมายพัฒนาหลักสูตรเหล่านี้ให้เป็นหลักสูตรนานาชาติ ฉะนั้น มหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช คงไม่ใช่เป็นเพียงสถานศึกษาที่มุ่งสร้างคนไปพัฒนาเมืองเท่านั้น แต่ยังหมายรวมถึงการได้พัฒนาและการได้เห็นคุณภาพชีวิตของคนเมืองที่ดีขึ้น ตลอดจนการสร้างองค์ความรู้ คลังสมองอันสำคัญที่เป็นต้นแบบของการพัฒนาประเทศได้อย่างยั่งยืน และเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนชาวไทยทุกคน ดังปณิธานที่ว่า ภูมิปัญญาแห่งเมือง